ห้องเรียนคู่ขนานโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาทุกท่าน บริบททั่วไปของโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 976 คน และบุคลากรทางการศึกษา 57 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.สมใจ มณีวงศ์ และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุนทร เขาโคตร โดยโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา มีการแบ่งการจัดการศึกษาภายในออกเป็น 3 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนระดับปฐมวัย โรงเรียนระดับประถมศึกษา และการจัดการศึกษาพิเศษ การจัดการศึกษาพิเศษ ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ภายใต้ความร่วมมือ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น โดยมีคณะผู้บริหารดังนี้ นายนิรติศัย ชินกธรรม ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น ดร.สมใจ มณีวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา นายสุบิน ประสบบัว รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น นายสุนทร เขาโคตร รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา นางกมลรัตน์ ศรีวิเศษ หัวหน้างานการศึกษาพิเศษ นางสาวภัทรพร ไสยราม หัวหน้าสายชั้นการศึกษาพิเศษ นางสาวธัญญา สุริยคำวงศ์ ครูผู้ช่วย ดูแลห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก 2 นางสาววิมลวรรณ สุจริต พนักงานราชการ ดูแลห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก 1 นางสาวนิดา ปัญญายาว ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ ดูแลห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก 1 นางสาวลินลดา โทพิลา ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ ดูแลห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก 1 นางสาวสุนิสา ศรีแสง ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ ดูแลห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก 2 นางสาวชนิดา สุวรรณรอด ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ ดูแลห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก 2 ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา มีจำนวนนักเรียนเข้ารับบริการ ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวนทั้งสิ้น 24 คน แบ่งเป็นบกพร่องทางสติปัญญา 14 คน บุคคลออทิสติก 10 คน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ 1.1 การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา จัดการเรียนรู้โดยนำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการเรียนรู้ สมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลและพัฒนาการ 1.2 การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา มีจำนวน 2 ห้องเรียน ห้องเรียนได้จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อผู้เรียน สามารถจัดการศึกษาให้นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ รวมถึงผู้ปกครองให้ความไว้วางใจส่งลูกหลานมาเรียนจากหลาย ๆ อำเภอ ได้แก่ อำเภอบ้านไผ่ อำเภอบ้านแฮด กุดลัง เปือยน้อย ชนบท โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอน มีสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสม มีห้อง Sensory Room ห้อง mini theater สำหรับนักเรียนคนพิเศษ 1.3 การเรียนรวมในห้องเรียนปกติ การส่งนักเรียนที่มีความพร้อมทางด้านศักยภาพ สามารถเรียนได้ใน 8 กลุ่มสาระ ไปเรียนในชั้นเรียนปกติแบบเต็มเวลาและบางเวลา นักเรียนมีปัญหาด้านพฤติกรรม ครูประจำชั้นจะนำนักเรียนมาหาแนวทางแก้ไขปัญหา 1.4 กิจกรรมที่นำนักเรียนเข้าร่วม ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา มีการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการฝึกทักษะการอยู่ร่วมกับสังคม ให้นักเรียนมีประสบการณ์การเรียนรู้ทั้งภายนอกและภายในสถานศึกษา 1.5 การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ได้มีการสร้างและพัฒนาเครื่องมือการเรียนรู้หลากหลาย และประเมินผลการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบันตามสภาพจริง และมีการบันทึกหลังการสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านที่ 2 สารสนเทศผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน บุคลากรครู ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ได้ทำความรู้จักและวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล รวบรวมข้อมูล ทำแบบประวัติ และมีการเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเชื่อมต่อนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ การประชุมผู้ปกครองนักเรียนทุกปีการศึกษา รวมถึงมีการบริการให้คำปรึกษาสำหรับผู้ปกครอง ในการปรับพฤติกรรม รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับผู้เรียนรายบุคคล ติดตามประเมินผลผู้เรียนผ่านกิจกรรมการเรียน โครงการ มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% เพื่อศึกษาบริบทครอบครัว ศึกษาพฤติกรรมเพื่อนำมาปรับในกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน มีการออกติดตามนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา สานต่อเพื่อส่งต่อให้นักเรียนเข้าเรียนในระดับชั้นมัธยม โดยมีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น เข้ามามีส่วนร่วมประสานการเชื่อมต่อนักเรียนที่เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ไปยังโรงเรียนบ้านไผ่ศึกษา นับว่าเป็นความภาคภูมิใจ ความสำเร็จในการจัดการศึกษา และส่งต่อลูกๆนักเรียน ในนามของห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ขอขอบคุณคณะกรรมการ การนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาทุกท่าน หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอขอบคุณค่ะ